สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องโยฮันโยชิอีกครั้งนะคะ หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยแมรี่พาเด็กๆหนีกรุงไปนอนที่โรงแรมบ้านนอกคอกนาไปแล้วนะคะ วันนี้แมรี่กลับมาที่ใจกลางเขาใหญ่ค่ะ พาเด็กๆมานอนที่โรงแรมสวยๆ Concept ดีๆ อย่างเดอะ labaris เขาใหญ่ค่ะ เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนตามแมรี่มาชมกันได้เลยนะคะ คำว่า labaris นะคะ ในภาษาละตินเนี่ยแปลว่าเขาวงกตค่ะ ที่นำมาเป็น Concept หลักของโรงแรม โดยโรงแรมเนี่ยพยายามเปรียบเทียบ Concept ของโรงแรมให้เหมือนกับนิทานเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เปรียบเปยผู้เข้ามาพักว่านักเดินทางค่ะ เปรียบเสมือนเข้ามาผจญภัยและค้นพบดินแดนใหม่ที่น่าพิศวงค่ะ ตัวโรงแรมนะคะจะแบ่งออกเป็นส่วนๆค่ะ จากด้านหน้าติดถนนใหญ่เนี่ยไปจนถึงด้านหลังติดกับลำธารธรรมชาติค่ะ มาดูส่วนแรกนะคะ จะเป็นส่วนสวนและคาเฟ่ที่มีชื่อว่า Rabbit Hole ค่ะ ที่ซ่อนตัวอยู่ในเนินดินพรางตัวจากถนนใหญ่ค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของตัวโรงแรมและห้องพักค่ะ ล็อบบี้เนี่ยจะเป็นอาคารชั้นเดียวแบบ Open Air ที่ตั้งอยู่ตรงกลางของเขาวงกตค่ะ ซึ่งรอบๆล็อบบี้เนี่ยนะคะ จะมีประตูทั้งหมด 48 บานค่ะสำหรับห้องพัก 60 ห้อง เลขห้องที่ประตูนะคะ ก็จะไม่เรียงกันนะคะที่เนี่ยต้องใช้ความพยายามหาหน่อยค่ะ ว่าประตูบานไหนเนี่ยจะเป็นทางไปสู่ห้องของเราค่ะ และเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเจอทางเข้าแบบที่เป็นเขาวงกตค่ะนำเราไปสู่ห้องของเราค่ะ สมแล้วนะคะกับ Concept ของเขาวงกตจริงๆค่ะ ถ้าใครเนี่ยหาไม่เจอเนี่ยสงสัยต้องนอนต่อที่ล็อบบี้แน่ๆเลย
โอ้โห โอ้วิวสวย ไหนห้องไหนโยฮันพาไปหน่อย เด็กๆพาไปหน่อยแล้ว
ไปผมเป็นไกด์นะ นี่ระวังด้วยอะไรกันเนี่ยนี่ปัง นี่อะไรอ่ะ
ห้องคุณเบอร์อะไรครับเด็ก
เดี๋ยวผมทำเองครับ
ๆเปิดเลยครับ
แล้วเปิดแล้ว
ยังเบิร์ยกแป๊บครับ
เสียบแล้ว ห้องพักของที่นี่นะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 type ค่ะ ได้แก่ Deluxe Room ค่ะ Grand Deluxe Duplex Infinite Villa One Bedroom Infinite Villa Two Bedroom แบบวิลล่าซึ่งจะเป็นแบบพูลวิลล่าทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ห้องทั้ง 5 แบบเนี่ยจะมี space ที่ไม่เหมือนกันเลยสักห้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แมรี่เข้าพักที่ห้อง Deluxe ค่ะ ได้ชั้น 3 ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าวิวเนี่ยสวยมากเลยทีเดียวค่ะ ตามมาชมกันได้เลยนะคะ เร็วมาดูในส่วนของห้อง Deluxe กันนะคะวันนี้ เร็วเข้ามาเลย
อืม
นี่เลย เมื่อเข้ามาถึงในห้องนะ ก่อนอื่นเลย เราจะเจอกับโซนตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะเปิดเป็นแบบว่าแบบเปลือยเลย ไม่ได้มีบานปิดอะไร
ใหญ่มากเด็กเข้าไปยืนแอบได้เลย
ใช่ใหญ่มากใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูนะคะ น้องโยชิเข้าไปแล้ว
ดูน้องโยชิแอบในโผล่มาสิน้องโยชิ
จะเอ๋ดิจะเอ๋ดิจะเอ๋ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
<laughs> โอ
เด็กก็จะ enjoy กับตู้เสื้อผ้ากันไปค่ะ
้ยใหญ่มาก ไม่มีฝาปิดก็ดีเหมือนกันนะแล้วใช้งานง่าย
ก็ดีพูดถึง สำหรับเราแล้วเวลามีฝา
เดี๋ยว
สำหรับเราแล้วเวลามีฝาปิดอะรู้สึกว่าแบบเสียวจะโดนแบบหนีบมือเด็กอะไรอย่างนี้
อ่า
ถัดจากตู้เสื้อผ้านะ ก็จะกลายเป็นมินิบาร์ขนาดกระทัดรัด
มินิบาร์นี้ทานฟรีได้หมดเลยนะเมื่อกี้เบลเขาบอกมา
อ๋อเหรอ
เนี่ยทานได้หมดเลย
ก็จะมีแบบ basic อะเนาะแบบกาแฟ
ขนม
ต่างๆ
ในตู้เย็นก็ทานได้เนี่ยตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นอยู่นี่
ไหนในตู้เย็นอยู่ไหนตู้เย็นอยู่ไหนตู้เย็นอยู่ตรงนี้นี่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นบ้าง ดูกัน
เนี่ยตู้เย็นน้ำส้มโค้กอะไรเนี่ยทาน
นี่ไง อันนี้ก็ทานได้เหรอ
ได้หมดเลย
จริงเหรอ โอ้ดีจัง
ตอนที่จองมามันเขียนไว้อยู่แล้วว่า
เหรอ
มินิบาร์ฟรี
อ่ะ
ยกเว้น key อันนี้ต้องห้ามเอากลับ
อ๋อนึกว่าอันนี้ให้กินด้วย
อันนี้ห้ามเอากลับอันนี้ไว้สำหรับเปิ
<laughs> นึกว่าเป็นช็อกโกแลต
ดขวดเฉยๆ
เปิดขวด นี่คือที่เปิดขวด
ใช่ที่เปิดขวดของเขา
เหรอ อ๋อโอเคเนี่ย Amazing ดีนะ
ห้ามเอาไป
ได้ได้เดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้ามกันก่อน ฝั่งตรงข้ามกับมินิบาร์ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งมีความก็ถือว่าขนาดใหญ่นะ
เปิดไฟหมดยัง
ขนาดใหญ่อยู่นะ แต่เนี่ยแมรี่อ่ะชอบสุดคือน่าจะเป็นมุมนี้แหละ แมรี่รู้สึกว่ามันดูโปร่ง
ซีทรู
มันดู see-through อ่ะ
เห็นวิวเขาด้วย
คือใช่ใช่คือเหมือนกับตอนเช้าตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วแบบแปรงฟันอ่ะ เราสามารถเนี่ยมาเห็นวิวภูเขาตรงเนี้ย คือห้องเนี้ยได้วิวแบบวิวภูเขาพอดีเลยอ่ะ
ได้ห้องสวยห้องสวยพอดี
เนี่ยลองดูสิใช่ ใช่ เนาะ
ห้องน้ำก็เน้นโปร่งเน้นสีขาวดำ
ใช่แล้วก็ ตรงข้ามกับอันนี้คืออะไรไหนดูซิ ยังไง
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ไว้แขวนเสื้อมีที่แขวนเสื้อให้ที่แขวนเสื้อค่อนข้างเยอะเนาะเห็นมีอยู่2จุด
แขวนเสื้อ
แบ่งออกเป็น2โซนนะคะ เป็นโซน shower นี่ shower แมรี่เป็นคนตัวใหญ่ก็ดู
ห้องกว้าง
ก็กว้างใช้ได้อยู่นะ พูดถึง ใช่ ดูไหมว่าน้ำแรงเปล่า
ไม่ต้อง
น้ำแรงไหม
แต่ตรงนี้ก็มีม่านนะถ้าไม่ต้องการให้โป๊ก็ปล่อยม่านลงมาได้
ใช่ใช่
เป็น
ใช่
แต่ว่าอ่างไม่เป็น
แอบส่องเด็ก
his and her เป็นตัวเดียว
ใช่
อ่า
อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านโซนสุขภัณฑ์ ขนาดกำลังดีนั่งสบายโปร่งโล่งเนี่ยแล้วก็จะมีผ้าขนหนูอะไรเก็บไว้อยู่ตรงกลางก็สะดวกใช้หยิบใช้ได้
อืม
มีโซนแบบว่าแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ
อืม
มาออกจากห้องน้ำไปดูตรงนี้กันปะ นี่เลย
อย่างแรกที่สะดุดตาวิวเนี่ยเข้ามาห้องมาทีแรกเนี่ยวิวก่อนเลย
วิวเหรอ อ๋อ
อ่า
มาดูมาดูมาดู
จริงๆเนี่ยห้องพัก deluxe จะวิวดีกว่าวิลล่าอีกเพราะวิลล่าอยู่ข้างล่าง
มีผึ้งด้วยอ่ะ แมรี่ก็คิดงั้นน่ะมีพูลวิลล่าเห็น
เนี่ยเห็นวิวเขาสวยมาก
ไกลๆ
ตอนจองเรามองไม่เห็นนะเนี่ยว่าเขามันสวยเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รูปไว้
อ๋อ
อืม
ที่สำคัญมันน่าจะถ่ายรูปสวย แมรี่ขอไปโพสต์หนึ่งที
อืม
โพสต์
<laughs> โอ
สวยปะล่ะ
้สวยเนี่ยมุมถ่ายรูปปังมากอืม
สวยปะล่ะ เห็นไหมปังปะล่ะ
อืม
ต้องเปลี่ยนนางแบบนิดนึงแล้วจะปังยิ่งขึ้น
ปังปังหรือพังพินาศ <laughs> ถ่ายวิวดีกว่า
<laughs> นี่มุมนี้ก็โอเคนะ เนี่ยมุมเนี้ย
อืมมุมเขาเท่ดีสถาปัตย์เขาทำเท่ดี
มีความเป็นแบบ ใช่
อ่าเป็น
ข้อดีก็คือเวลา
เหมือนช่างงนช่างงนงงงงหน่อย
ไม่แมรี่ชอบตรงที่ว่ามาแล้วแบบพอเปิดปุ๊บอะคือมันมีลมโกกนิดนึงอะเหมือนสถาปัตย์เขาทำให้แบบว่ามีลมแบบเข้ามาใช่
อืม เอ่อ ลมธรรมชาติ
ช
อืมิ
ลๆแล้วก็แบบมีเสียงนกเห็นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าข้อที่แม่ลี่คิดว่าน่าจะควรระวังนะคะสำหรับใครที่มีเด็กอะน่าจะเป็นตรงบริเวณเนี้ย
ระดับ
ถ้าสังเกตมันมีระดับใช่ไหมอย่างเมื่อตะกี้น้องโยชิมาปุ๊บอะน้องโยชิเขาเหยียบตรงเนี้ยค่ะแล้วเขาก็เกาะที่รั้วก็คือถ้าผู้ปกครองมาแล้วมีเด็กๆมาด้วยอะแนะนำให้แบบ
ระดับสูงไปนิดนึงอ่า ต้องระวัง อืม
ดูแลเด็กนิดนึงนะคะเพราะแอบอันตรายนิดนึงค่ะ
อืมใช่
ไปดูข้างในกันดีกว่า
มีการ์ตูนด้วย
อ่าเด็กๆหรือการ์ตูน
นี่ เราจะมาดูบริเวณที่เป็นโซนหลักของเราก่อนนั่นก็คือ เตียงนอน เราว่าเตียงนอนที่นี่ขนาดใหญ่นะ แล้วก็หัวเตียงอ่ะทำได้แบบ ดูมีคลาสมาก ดูแบบมั่นคงแล้วก็มีคลาสแล้วก็แบบเตียงค่อนข้างใหญ่อ่ะเอาเป็นว่าแบบครอบครัวเรา4คนอ่ะนอนกันได้ แล้วก็มีพื้นที่ให้เด็กแบบตะมุตะมิอยู่บริเวณรอบนี้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชายที่แบบว่าใครชอบแบบดูมือถืออ่านหนังสือตอนกลางคืนน่ะ คือเขาให้โคมไฟแบบใหญ่มากอะใหญ่กว่าหน้าเราอีกเนี่ยดูดิ <laughs> จ้าถัดไปนะคะ ก็จะมีโซนของ โต๊ะหนังสือ สมมติว่าใครบอกว่าพกงานมาด้วยก็นั่งสะดวกนั่งสบายโต๊ะใหญ่วางอุปกรณ์เครื่องมือถืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้จัดเต็มจัดหนักค่ะตรงนี้เนาะ ถัดมาข้างๆก็จะเป็น โซนของ ที่วางทีวีนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่ามีเก๊ะอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย คือช่องมันเยอะมากอะ
<laughs>
เนี่ยไหนขอเปิดขอแอบ อ๋อ ก็จะมีตู้เซฟ ใครมีของมีค่าก็ใส่ทองใส่ธงใส่ทองอะไรกันเข้าไป เนาะ เนี่ยดู คือเยอะมาก ก็แล้วแต่นะคะว่าเนี่ยใครเห็นชั้นตรงนี้แล้วอยากจะเอาสัมภาระมามากมายก็ใส่ได้ลงค่ะ จัดไปเลย มีทุกชั้น แล้วก็ พลาดไม่ได้เลยค่ะกับนี่ที่วางกระเป๋าขนาด มินิมินิพอดีกับกระเป๋าครอบครัวเราเลย เขาก็ไม่ลืมแบบว่ามีที่วางกระเป๋าไว้ให้ด้วย นี่ และนี่แหละค่ะคือห้องพักของเราคืนนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูส่วนอื่นๆบริเวณรอบโรงแรมกันทีนะคะ ถัดมาจากส่วนของห้องพักนะคะ เราจะเห็นว่าด้านนี้ค่ะเป็นสนามเด็กเล่น แล้วก็มีสนามฟุตบอลขนาดเล็กอยู่ใกล้เคียงค่ะ น้องโยชิโยฮันเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลมากอยู่แล้ว เราจะรออะไรกันล่ะคะ It's football time ค่ะ หลังจากเล่นฟุตบอลเสร็จแล้วนะคะ เราเดินไปดูกันที่โซนร้านอาหารที่เราจะทานเย็นนี้กันนะคะ แล้วก็โซนสระว่ายน้ำค่ะ ก่อนที่จะถึงร้านอาหารนะคะ เราจะเจอกับโซน Infinite Forest ค่ะ ที่เป็นโซนของวิลล่าค่ะ วงเวียนตรงกลางเนี่ยจะเป็นจุดแบ่งไปที่วิลล่าแต่ละห้อง ความเก๋เนี่ยอยู่ตรงที่ผนังค่ะ จะติดเป็นสแตนเลสผิวเงา ทำให้เห็นต้นไม้สะท้อนไปมา ไม่มีที่สิ้นสุด สมกับคำว่า Infinite Forest จริงๆเลยค่ะ คราวนี้มาถึงโซนท้ายสุดเลยนะคะ โซนนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่รูปปั้นของ Cater Queen ค่ะ ที่อยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายมือของรูปปั้นนะคะ จะเป็นร้านอาหารชื่อ The Faber Feed Meat and More ค่ะ ที่เราจะมาทานกันเย็นนี้นะคะ และเมื่อเราเดินทะลุไปด้านในเนี่ย เราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำค่ะ ลักษณะของสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ จะเป็นเหมือนลำธารน้ำใสๆไหลวนเป็นลูปค่ะ แทรกตัวด้วย landscape สวยๆ ซึ่งดูร่มรื่นมากว่ายน้ำท่ามกลางแมกไม้เนี่ย ได้บรรยากาศดีจริงๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อวันนี้เขามีคูปองด้วยนะ มีคูปองให้เด็กอะ
อ๋อ
ไปเสก magic ให้กับแพนเค้กหรือเครปเนี่ยแหละ
อ๋อ
เขาจะให้เด็กๆเนี่ยระบายสีบนแพนเค้ก
อยากทำไหมโยชิ
อยากทำเป้าอยากทำเป้า
โยฮันอยากทำไหม
เขาจะมีสีให้แล้วก็ให้ระบายสี
อ๋อ ไป
บนเครปเลยนะเอาไหม
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันนะไป
เอาไหมนั้นไปกันเราบอกเย่กันก่อนแล้วเด็กๆเย่ ไป ฮะ
ระบายสีองุ่น
ฮันระบายสีองุ่นสีม่วงเหรอ
นี่ไงตรงนี้ไงตรงห้องนี้ไง
มาใส่แมสป่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เก็บเคฟมา
ให้ทำเคฟ
วันนี้เรียกว่าอะไรโยชิบอกก่อนคุณพ่อก่อนนี่เรียกว่าอะไร
เคฟ
อะไร
เคฟ
เคฟเดี๋ยวก่อนเคฟแล้วมีอะไรอีกอันนี้คืออะไร
ผงช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วอันนี้คือช็อกโกแลตบดเป็นสีๆแล้วอันนี้ก็คือครีมไว้บีบทำหน้าต่างๆแล้วมีลูกเกด
เรนโบว์ ชี
มาของโยฮันโยฮันเอาสีไหนโยฮันจานสีไหนครับ
เลือกครีม อันจริง
เอาสีนี้แล้วจานสีไหนเอาจานสีอะไร
ตาจริง
สีนี้คือสี
จี
เขียว
เจียว
มา เริ่มเลยเราช้อนออกก่อนเราช้อนออกก่อนช้อนระวางตรงนี้แล้วกันมา
เราไม่ต้องขี้เคฟออกมาหรอแต่งอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ แต่งแบบนี้ก็ได้จะขี้เคฟก็ได้
ช้อนใช่ไหม
ใช่
มามาช่วยแก
ไม่เขาไม่แกะเขาใช้บีบเอา เนี่ยเห็นไหมเคยเห็นใช่ไหมถ้าโยชิอยากจะทำตามมาดูโยฮันดูนี่นะโยฮันทำกับมาม่าพี่ชิทำเองได้
ไหนพี่ชิทำแล้วเหรอ
เราทำรูปอะไรดีอ่ะ
เฮ้ย
และพี่ชิก็ เลอะแล้วพี่ฮัน
เอา
มา
เจนทำเป็นรูปหน้ายิ้ม
ค่อยๆบีบค่อยๆบีบลงไปค่อยๆบีบลงไปอยากให้เป็นกลมๆก็บีบเป็นลูกกลมๆ เปล่า
ทำไมมันติดเนี่ย
พี่ฮันครับระบายสีเคฟครับ
ชี้เวลาเขาบีบเขาบีบอย่างนี้เอามือนี่
ระบายสีเคฟครับ
นี่นี่นี่
ที่ไม่รู้วิธีบีบ
นี่นี่นี่
พี่ฮันทำรูปอะไรดี
นี่เห็นไหม
พี่ฮันทำรูปอะไรดี
ใช่ไหม น่ายิ้ม
ดูสิ
แต่ใจ
นี่
ตา
อ่ะ
พี่ฮันทำเป็นรูปนี้ดีไหม
เช็ดตามเมาเออตามเมาเออ
หมาจิ้งจอกเอาไหม
เออ
พี่ฮันทำเป็นรูปหมาจิ้งจอกไหมเห็นมาช่วยหมอมาทำมาเราจับตรงนี้เราจับตรงนี้อย่าเพิ่งบีบนะอย่าเพิ่งบีบนะครับอย่างนี้นะ
เป็นรูปงูแล้วกันโอ้ย
รูปอะไรเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
หมาจิ้งจอกออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่เราจะทำตาก่อน ตา
หวังว่าจะโอเคนะ
อ๋อของน้องฮันล่ะ
นี่อุ้ยได้หนึ่งตาแล้วอีกข้างหนึ่งบีบลงไปบีบลงไป
กิ้ว ตูบ
ให้เป็นตา
ของพี่ชี้เละกว่า
นี่ตรงนี้หน่อย ใส่ตาตรงนี้อีกนิดนึงให้มันโตๆเนาะ นี่โหเป็นตาเปล่าทำปากเนาะทำวันนี้ทำปากแบบไหนดี
นี่
ปากแบบนี้แล้วกัน
เลี้ยว น่าอร่อยนะ
ครับ
นี่แน่ เช็ด
อืม
มาม่าปเยว
ใช่ใช่หมามารู้แล้วหมามารู้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บ
นี่ไงโยฮัน
เพิ่มหน่อย ติ๊ก
โยฮันเอาให้ป๊าป๊าดูหน่อยยื่นให้
นี่ไง
โชว์ผลงานครับหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเป็นไง
ป๊าป๊าดูหน่อย
ผลงานของใครครับ
ของใครโยฮันบอกป๊าป๊าหน่อยของใครมองสิของใคร
ของอันเหรอครับ
ไหนมองไปดิดูดิของใครของฮัน
ชื่อว่าอะไรครับผลงานชิ้นนี้
ชื่อว่าอะไรชื่อ
อยู่อัน
ว่าโยฮัน นี่คือหน้าโยฮัน
อ๋อ แล้วคุณคนนี้ล่ะ
กินไหม
คุณคนนี้ผลงานคุณชื่ออะไร
ผมงานผมไม่สวย
กินได
ไม่สวยเหร้อ คุณไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
คุณนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรอุนจิเคฟ
เออ
มาว่ามันเหมือนอุนจิเคฟมากเลยอ่ะ
ใช่คุณเก่ง
อุนจิซัง มากินโยฮันกันเถอะ
ลองกินดูรสชาติฝีมือตัวเองอร่อยไหม
ใส่ช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
อืมก็อร่อยนะ
อร่อยไหมครับ อร่อยดูหน้าคนนี้สิครับ
อร่อย อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ ทำไมอร่อยต้องน่าเครียดขนาดนี้
อร่อยแล้วของคุณล่ะครับอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมากคำใหญ่ๆนะ
อย่ากินครีมเยอะนะครีมไม่ค่อยดี
ไม่ดี โอ้ย
โอ้โหเด็กซัดครีมกัน
ไม่ใช่เด็กคนนี้เด็กคนนั้น
ท้องอืดแน่
<laughs> มาลูกอ่ะ กินเสร็จก็ทำลายตัวเองเรียบร้อย ดีไหมครับ ดีนะมัมไม่ใส่หมูยิบให้หนูเยอะอ่ะมาใส่กริตติ้งให้หนูอีกนิดนึงอะ ช็อกโกแลตโอเคไหม
อันนี้ บุญ
Magical Moment
รอด พี่ นั่งขึ้น
สมกับคูปอง แห่งการรอคอย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโรงแรมลาบาริสสำหรับใครอ่ะที่เคยไปมาเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างคุยกับแม่ลี่ได้นะคะแชร์ประสบการณ์กันค่ะสำหรับแม่ลี่เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากค่ะโรงแรมสวย story ดีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติคุ้มค่าสำหรับวันพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เด็กๆเองอ่ะก็ชอบสถานที่ที่โล่งกว้างที่ที่มีที่ให้เด็กได้วิ่งเล่นค่ะได้เตะฟุตบอลโรงแรมเนี่ยเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ลี่ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ท้ายคลิปให้แม่ลี่และเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ